ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม Shin chan Me and the Professor on Summer Vacation อ่ะมา มีอาการงงๆกับปุ่มคีย์บอร์ดเมาส์เล็กน้อย <laughs> นี่คือ
ここは無限に広がる大宇宙。
นี่คือโลกของชินจังนะนะ มันหน้าตาเหมือนขนมหรือก้อนอึอะไรสักอย่าง
の埼玉県春日部。
สถานีรถไฟไซตามะ
最高のおバカンスを迎えるために新幹線に乗って九州に出発進行だ
นี่มันดูการ์ตูนชัดๆเลยนี่หว่า
ぞ。
เฮ้ย มีฮิมาวาริด้วย
しかし父ちゃんがいない里帰りをしたら
จะไปหาคุณย่าคุณตา
じいちゃんとばあちゃんは悲しみますな。
誤解される言い方するんじゃない。パパの九州出張に合わせて熊本に行くの。
รถไฟขับกันดื้อๆอย่างเงี้ยนะ คุมาโมโตะ
それに今回は里帰りじゃなくてママの幼なじみのところにお邪魔するんだから、二人ともいい子にしててよね。
เกมนี้ดีเหมือนกันนะตรงที่ว่ามัน
しんのすけたちは夏休みのいっしゅうかん、
เราไม่ต้องกดคลิกอะ
九州に住むみさえの古い友人ヨヨコの家にお世話になることにしたのです。
ตัวหนังสือมันก็ไปเรื่อยๆ โหภาพสวยว่ะ มันดูเป็นเหมือน ทรี ดี เลยอะ
熊本、熊本。
รู้แล้วอ่ะ อันนี้เราต้องคลิกใช่ไหมอ๋อพ่อมาแล้ว
おお、こっちこっち。
โอ้ อยู่ทางนี้
疲れただろ
เหนื่อยปะล่ะ <laughs> เฮ้ย มันสวยว่ะ ชอบภาพมันแหละโหถ้าการ์ตูนมันเป็นอย่างนี้นะโคตรเฟี้ยวเลย
途中からみんな寝てたからあっという間だよ。
え？
う。な。
กดข้ามได้ กดเลยไม่อ่านอะไรทั้งนั้น <laughs> เฮ้ย
うふい。
อันนี้ชื่อแหละความมงไหมใช่ไหม ไม่รู้ถามใคร
ちょっと、そこ行く怪しい家族連れ。
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้ครอบครัวโง่ๆ
へえ。
うん、
อืม
なかなかだな。
เร็ว
やりますな。
の。
何？
みな。
กดข้ามเลย ไม่รู้พูดอะไรกัน
うれ
อยู่ดีก็ให้กล้องย่อส่วนมา
の。
<laughs>
さすがにそれは。
えここ
ที่ไหนมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นที่นั่นย่อมมี
では。
โคนัน
お、お。
อ๋อ ให้ช่วยถ่ายรูปว่าซัน อ๋อ จะถ่ายรูปให้ โอเค โอเค ย่อส่วนเข้าไปในตัวหมีเลยไหม
はい。
อาชีตอาถ่าย อ่ะเรียบร้อย
謎の。
โดนย่อส่วนไปเดหรือไม่ไม่ตีอื่นอ่ะไม่
あれ、しんちゃん何言ってんの？
ฉันคือใครน่ะ มุกเดียวกับฉันหลงมาเนี่ย
うん、
โอ้โห กล้องโคตรห่วยเลย
確かに家が出てきたけど。
พิกเซลนี่มันอะไรกัน โอ้โหรถไฟ โอ้โหสมจริงจัด ดูวิวนี่เด็ถ้าการ์ตูนมันเป็นขนาดนี้สุดยอด
くそ。
กอเลยหัวเราะอะไรก็ไม่รู้ตัวร้ายชัวร์ๆมันต้องเป็นดนตรีชัวร์ๆเลยฉากนี้ แต่ไม่มีปิด <laughs> ดนตรีลิขสิทธิ์อ่ะโอ้ยดูดอกไม้นี่เด็กความสมจริงนี่มันอะไรกัน Windows เอ็กซ์ พี เหรอโอ้ม้าม้าแบบสามมิติแบบเชิงสองมิติเขาเรียกว่าอะไรมันต้องมีชื่อเรียกดิอืมสวยจัด ชมไม่ขาดปากนะเกมนี้ภาพสวยจริงอ่ะ ดูเด็ดูเสาเนี่ยเดี๋ยวดูความเป็นมิติของมันเนี่ยแต่ไอลายสัญลักษณ์นี่มันอะไรกัน <laughs> ปนปนจึกฉักจึกฉักปนปนกุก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 มาแล้วหน้าเหมือนมิซาเอะเลยตัวนี้
アッソーに着いた野原。
แล้วแล้วครอบครัวโนฮาร่าก็มาถึงสถานที่
どうしたんですか？
ที่นี่ที่ไหนน่ะ
どうやらここの遺跡から骨が見つかった。
หมาปกติหมามันไม่มาด้วยใช่ปะหรือมันมาด้วย
遺跡か。
いえい。
恐竜？
ไดโนเสาร์
ここに古墳時代の遺跡。
เกมแนวเชิงสารคดีจังหวัดปะเนี่ย <laughs> เหมือนมาอวยจังหวัดหนึ่งอะ
へへい、ほら、しんのすけ。
โอ้โหผมคือชิโนสุเกะ
ミサエとヒロシが古くからどっかりお世話になっています。
ขอบคุณที่ดูแลมิซาเอะและฮิโรชิเป็นระยะเวลานาน
こちらはヨヨコお姉さん、いわば。
ข้ามเลยพูดมาก
よろし
<laughs> หน้าเหมือนมิซาเอะเลย
まあがんこちゃん、大きくなったわね。
ญาติครอบครัวมิซาครอบครัวแม่ปะเนี่ย
おそれ。
ใช่ น่าจะครอบครัวแม่แหละ
というわよろ悪いわね。
อืม ข้ามเลย เมื่อไหร่จะได้เล่น มีแต่
よろし
การ์ตูนให้ดู
で、
มาแนวเดียวไอ้เกมโดราเอมอนปลูกผักเลย
それはか、
มีแต่บทพูดเต็มไปหมดกว่าจะได้เล่นโคตรนาน
しろ。
ได้เวลากินอาหารกันแล้ว อาหารกลางวัน ได้เล่นยังครับ มาแล้ว ได้เล่นทันที กด
ふふい。
เฮ้ย วู้วิ่งได้ด้วย วิ่งได้ด้วย กด คิว ให้ดูแลบุ๊กใช่ปะ กล้องถ่ายรูป อ๋อ ที่ไปถ่ายรูปกัน นี่คือเจอไดโนเสาร์ เจอครอบครัวเมื่อกี้ โอเค no picture มีความสนุกกับ กระดาษวาดภาพก็เอาเมื่อกี้ไม่ใช่ drawing อ๋อ นี่คือแผนที่ ไอเราก็มองไปที่อื่น เอ้ย มีตัวนี้ด้วย มันชื่ออะไรนะ อากาศชั่น เออ ศูนย์เย็นเราไม่มีตังค์สักแดง เราต้องไปหาตังค์ใช่ไหม ไปโหนดได้ไหม กระเป๋าวะ แฮปเลยเงินน่ะ ไม่เอาเหรอ จริงอะ คือเป็นกรอบสี่เหลี่ยมตัน เฮ้ย ชอบภาพมันปลิวอะ Control W A S D X Z U U มี X Z ด้วยเหรอ ไว้ทำอะไรอะ
ふふい。
X กับ Z มีไว้หันอย่างเงี้ยเหรอ เพื่อไม่มีประโยชน์ ออกไปข้างนอกเลย เฮ้ย เปิดประตู ลงไปข้างล่างเหรอ หรือว่าไง ไหนไปห้องนี้ก่อน Open
ここでも。
เปิดไม่ได้ เป็นห้องใครสักคน ไม่ ไม่ จะไปทางนี้ ตัวมันเล็กเหลือเกิน
どうやらドア、一体どこに。
ฉันไม่รู้ประตูนี้มันไปที่ไหนนะนะ ไม่ จะเข้าลงบันได ไปหลังบ้าน กระโดด ดี โอ้โห แม่ง ดนตรีชัดๆ ไหนบอกไม่มีดนตรีไงฟ้า สวัสดีจ้า อ่า สวัสดีจ้า อ่า ไปหาแมลงเหรอ มันมีปุ่มอะไรให้กดแวบๆนะ ไม่ได้อ่าน คลิกรัวไปหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย แมลงนี่ไง แมง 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 ตัวอะไรวะ อัลติเมทอะ ชิปหายแล้ว <laughs> ตัวอะไร <coughs> เข้าไปตั้งค่าไงอ่ะ ไม่รู้ อ๋อ C setting คีย์บอร์ด มี cat มีอะไรไหม Ultimate Butterfly Ultimate กับ ปุ่ม Ultimate อย่างเดียวเหรอ เมื่อกี้กดก็ไม่เห็นติดเลยนี่ Net และ S P นี่มันคือปุ่มอีหยังอ่ะ อ๋อ Space Bar Ultimate Space Bar ฮะ มีเอเลี่ยนด้วยเหรอ ชิปชิปวิ่งอ่ะ เนี่ยผมกด อ้าว หายไปแล้ว อ๋อ นี่ไง กดหยิบขึ้นมา โอเค โอเค นี่ไงมาแล้ว แล้วหยิบไง อ๋อ นี่ไง กด Space Bar เพื่อหยิบ แล้วก็ได้แมลงปริศนามาหนึ่งตัว กด Q เพื่อเปิดดู นี่แมลงตัวที่หนึ่ง มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้โห นี่มันทั้งเมืองเลยนี่หว่า ใช่ไหม โอ้โห อื้อหือ มุมมองโคตรสวย ร้านเมื่อกี้นี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
おやおや。こ
ไปไม่ได้ นึกว่าจะไปต่อได้ทั้งเมืองให้ตายสิ เฮ้ย แมงตัวนี้จับได้ปะ จับได้ไหม เอ้า แมงประกอบฉากปะเนี่ย จับ
うんうん。
ได้อะไรมา ไอเทม ไอซิโซคืออะไรอ่ะ เป็นข้อความอ่ะ หรือว่าอะไร อ๋อ เป็นใบไม้ เป็นพืช โอเค โอเค ซิโซเป็นพืช เฮ้ย จับเลยได้
イエーイ。
ผีเสื้อ เอาดี นี่ไง โห สวยด้วย สวยตัวเมื่อกี้อีก เย้ ไปจับต่อ
ほら、白、白は。
หมามันน่ารักกว่า
いた。
หมาตามมากินข้าวว่างั้น ชินจังนี่คุยกับหมารู้เรื่องนะ <laughs>
ご
อ่ะกินกันเสร็จแล้วเหรอ เร็วจังไง ไม่เห็นมีฉากกินเลย อ่า น่ารักไปหมดเลยว่ะ ชอบอะ
じゅうばい以上もあるとても大
ดูแลพระจันทร์ ดูดาว
野原家が居候しているよよこの家では、夕風に乗って女性の
รับลม
隣の住人青山畑が小型恐竜アップルには大きすぎると怖がられ、
ไอเสียงพูดเบาๆนี่คืออะไร มันดูทีวีเหรอ มันคือเสียงจากทีวีอ่ะ เฮ้ย ครอบครัวนี้ ตอนตอนนี้ชื่อว่าอะไรนะลืมละ
さて
来てるよ。こんばんは。
เดี๋ยว มันมีชื่ออยู่
ふふい。
覚えてる？恐竜。
อันนี้คือฮาตะ
ふふ。
夏休みでしばらくこ。
ลาลาโกะ
うちの子たち。はい、自己紹介。
こんばんは。僕はカズマ。一馬って書いてカズマなんだ。
คา คาซุมะ โอ้ย ตอนเจอกันเหรอ
かっこいい。
私はキネ。キこのな。も。
ชิเนะ
あれ？なんだか春日部にいるみたいだぞ。
เฮ้ยตอนรู้จักกันใหม่ๆเหรอ
その毎晩あなその恐竜は女の子でした。
เออ เจ๋งดีว่ะ
名前はエル。体の長さが人のじゅうばい以上もあるとても大きな生き物です。
เจ๋งดีว่ะ ตอนเจอกันใหม่ๆ
はい、おやすみなさい。
เฮ้ย นอนหลับกันนะจ๊ะ ฟิลเกมมันดีว่ะ มันดูการ์ตูนเลย